ที่ติดอยู่นั่นน่ะ เออ เอารุ่น สวัสดีจ้า พ้อกันแบบเร่งๆด่วนๆนะจ้ามื้อนี้เฮามีภารกิจด่วนมาเลยมื้อนี้ คือรถฮ้าง รถสามล้อของพ่อใหญ่ส่งฮ้างเนาะครับ แล้วเพิ่นก็เลยให้เฮาไปซื้อหัวเทียนมาเปลี่ยนให้เพิ่นด่วนเลย เพราะว่าเพิ่นบ่มีรถใช้แล้วมันสิกลับบ้านบ่ได้นะครับ <laughs> ก็เลยต้องไปซื้อหัวเทียนอยู่ตลาด หัวเทียนรถสามล้อน่ะ แล้วเอามาให้เพิ่นเปลี่ยนอยู่นา รถเนี่ยจอดอยู่นา ฮ้างอยู่นานะครับ ตอนนี้ ฮอดแล้วครับ มาฮอดนาแล้ว <coughs> ใส่ละ หัวเทียน หัวเทียนรถสามล้อได้มาแล้วจ้านี่ จักสิใส่ได้บ่ได้เด้อ ซื้อมาในราคา 50 บาท เดี๋ยวเฮาไปลองให้พ่อเฮ็ดเบิ่งว่าแล้วมันจะได้บ่ มันจะแก้ไขรถฮ้างลาวได้บ่ อันนี้นะครับคืออุปกรณ์หัวเทียนแล้วก็ไขควงที่สิไปเปลี่ยนนะ เอาให้พ่อ เอาหยิบเอาพ่อ
เท่าใดนั่น
50 บาท บ่แพงดอก แต่มันสิได้บ่ทันล่ะ ฮู้จักหม่องอันถอดบ่พ่อ <laughs> เอ้ย เมื่อย เฮามาเบิ่งพ่อใหญ่ส่งลาวสิเปลี่ยน โอ้ นี่ติ รถมันก็เก่าแล้วเนาะ เดี๋ยวเอาไปเบิ่งทางนี้ดีกว่า มันสตาร์ทบ่ติดเลยบ่พ่อ มันเคยเป็นบ่ซั่น
บ่นะ
แม่นบ่ โอ้ นี่ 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 วิธีเปลี่ยนหัวเทียนเด้อ ถ่ายคลิปไว้นำ ยายหยาดกำลังมาเบิ่งอยู่ มาให้กำลังใจตี 17 นั่น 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 อย่ามาเบียด สิได้บ่บุ แม่ไล่มานี่เนี่ยเป็นหยัง
ดำคักดำเนี่ย
อันหัวเทียนติพ่อ ออกมาแล้วแต่ โอ้ นี่ออกมาแล้วครับคุณผู้ชม นี่ก็สิหมดอายุการใช้งานไม่อีหลีล่ะ เอาเปลี่ยนใหม่บัดทีนี้เอาอันใหม่เข้าไปใส่ สองเฒ่าตายาย รถประจำตำแหน่ง <laughs> มันสิได้บ่บุ เปลี่ยนหัวเทียนใหม่เนาะหัวเทียนบอด หัวเทียนฮ้าง ลุ้นๆกันเบิ่ง
บ่ได้สิมันเสีย
ได้
มันเนี่ย เที่ยงไขควงมันยาวโพด
ไขควงมันยาวเหล็กมันยาว
หันเที่ยง
โอ้ยแต่บักม่วงไหม
แม่บางหันเต้นไปส่งหมกม่วงกัน6 กิโล100
มันก็ถือกัน
10 กิโลกับ100 6 กิโลกับ100เจ้าต้องเอาให้มันครบ10 กิโลจังสิคุ้ม
นั่นเลยเขา
เป็นแต่ส่งอยู่เนาะเว้าแล้วก็อันคัน
ตลอดปล่อยให้มันนั่น
ส่งไปทางไกล
บ่ได้ส่งให้หมดอาจารย์
แม่นคันอันเฮามีหมกม่วงสวยๆเฮาส่งไปเลยมันคุ้มค่าอยู่เฮาส่งเทื่อละ10 โลพุ่นน่ะ7-8 โลจังซี่ กองบักใหญ่เนาะตอนเอาไปนั่น100
บ่ได้ส่งไปให้หมดอาจารย์กิน
มื้ออื่นก็ฮอดเด้แม่
เนี่ย
มื้ออื่นก็ฮอด
นี่ ก็เอาอีกไปส่งไปให้หมดอาจารย์กินได้ไหมยัง
เพิ่นมีกินต้องถามเพิ่นเบิ่ง
มันบ่มีดอก
ต้องถามเพิ่นเบิ่ง แต่ว่ามีเฮาก็ต่อยส่งไปโลด
จะซื้อนั่นล่ะ
แต่ว่าแม่สิบ่มไปให้มันส่งอันนี้จักหน่อยใกล้สิสุกกะว่ามันสุกพอดี บ่เกิน2 มื้อก็ฮอดซั่น
ต้อยเอาซุมนี้อัน ผลคันส่งไปให้หมดไม่ขี้
ว่าพ่อแม่ขี้เพิ่นมักกินเนาะ
มันใส่มันกินสุก
รถคันนี้นี่จักปีแล้วกันนี่
เอ้า บักเขียวไปอยู่ภูเก็ต4 ปี มันกลับขึ้นมาอยู่บ้าน2 ปี
6 ปี
6 ปี 7 ปีเลย
7 ปีนี่ติ7 ปีปานนั้นพุ่นเนาะ ตอนนั้นซื้อ10,000
500
10,500 บาทเคยซ่อมจากเทียบบ่ซั่นแม่ตอนซื้อมา
ไทยล้อ
ไทยตลอด
ล้อมันผุ
ท้ายล้อจากบาทพอตอนนั้น
บักเขียวหาล้อเก่าตัวมาใส่ผุอยู่
โอ้
บ่เป็นหล่อมัน
ก็ใส่คุ้มปานนั้นล่ะโอ้ย
คุ้มแล้วแก้ค้าขายเงินหลาย
ซื้อล้อเก่ามาใส่กับผุ
เนาะเฮาเอามาขนของแก้ของ
ไปนะบ้านขนวน
แม่นอยู่
เรียนหอนรุ่นสังหมด
<laughs>
เอาไป
แล่นไปจับยามมันนั้นสั่งกัน
คันเน็ตเจ้
ท่านนี่แหละไปนู่น
<laughs> แต่อยากหัวแท้
คุ้มค่าอยู่
เป็นนอนอยู่ใต้อีหยังลูก
คุ้มค่าอยู่
คุ้มค่าอยู่ดอกใส่จนคุ้มจนเจ้าของเก่าตายว่าเต้
ใส่ค่าได้หลายโลด
อันนี้ซื้อต่อเพิ่นเด้อนี่10,500 บาทนี่500ก็บ่ลดเนาะ คุณพ่อก็เลย
เอารถแล้วก็รถมานี่
เพิ่นเลยขออีก500เด้อ
เพิ่นก็ห้องเกียร์ต่อเนาะ
เฮ้ยอีก500น่าสิได้ลด เพียต้นตาล
ต้นตาลเอาตีนไปเฮ็ดกินของเขาบ่กล้าเฮ็ดเจ็ดเฮ็ด
เอาได้ใส่เหรอทีเนี้ย
บ่ทันได้ใส่แล้วอยู่ตีนของเขาน้อยได้อยู่
มันยังน้อยอยู่เนาะ
ได้อยู่ก้อนเขาน้อย
นี่ต้นตาล เพียโอ้ซ้ำนี่ก็งามได้หลายแม่คันบ่ใหญ่ก็เลย
เฮ็ดอันตีนของเขาน้อยของเขาใส่บาตร
โอ้เราปลูกต้นตาลไว้ ต้นตาลแล้วก็ต้นสักเด้อนี่ งามงามมุมนี่สวยเลยล่ะนี่
แม่นอยู่ต้นนี้ต้นนี้
ถ่ายรูปนี่งามเด้เพิ่นว่า
บ้าน
สวยดี
ได้จักปีเนาะเฮาปลูกไว้นี่
ต้นใด
สมัยเดี๋ยวหากตาลเยอะ ผู้เก่า
ว่าแม่น10 ปีแล้วติ
คือว่าสิทุกข์ละ
มันใหญ่ซ่าอยู่เด้เนาะแม่เนาะ
เพราะว่า 6-7 ปีนี่ล่ะไป เพราะว่าบักเขียวอันอยู่ภูเขียวนี่มันเป็นต้นน้อยๆอยู่
ใหญ่ซ่าอีหลี
บักเขียวอยู่ภูเขียว4 ปีมันก็กลับมาบ้าน2 ปี 7-8 ปีนี่ล่ะไป
เอาสตาร์ทเราบัดนี้รุ่นรุ่นรุ่น <laughs> คันสตาร์ทติดแสดงว่ากลับบ้านได้แล้วล่ะนี่ ได้ไม่ได้ นั่น ออกมาแบบหมา ออกมาลูกออกมา
เจ้าที่เจ้าทางให้ได้เด้ออย่าขวางอย่าค้าง
หึบ่ได้ บ่ได้
เป็นน้ำตัวแหลม
มันมีน้ำมันเอาบุญนี่ สงสิติดอยู่ได้ล่ะ นั่นนั่นสงสิติดอยู่พ่อ
ยังไถนายังเมียๆไป
ลูกก็เฮ็ดอันซอยบ่ได้เด้ออันนี้เฮ็ดบ่เป็นนำเด้อ หมุนแน่นบ่ล่ะพ่อ บ่ติด เอาเกือบไปกันห้องแล้วบัดทีนี้ <laughs> รถกระบะมีก็บ่พากันขับเป็น แต่อยากหัวเนาะ สิติดอยู่นั่นน่ะ เออ เอารุ่น รุ่นรุ่นรุ่น นั่นเด้ โอ้ย แต่ละตัวแท้เนาะ นั่น นั่น อันนี้คือทรงสิติดอยู่หึ นะ หรือว่าติดอยู่ หาวิธีแล้ว เอา สองคนตายาย ไป หาวิธี หนักอยู่เด้อนี่ เอา เป็นตาได้ไปซอยบ่
อยู่แฮง อยู่แฮง
เอายู้เตะ เอาแม่ยู้ เออ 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 <laughs> บ่ติด
ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้ล่ะ บ่ได้สมหวังไปทุกอย่าง หัวใจของคนเฮาก็คือกัน ที่มันจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา